ตัดกล้วยไปขายนำจ้ะ กล้วยยามแล้งจ้ะ ไปตัดเบิ่งว่าสิได้จักเครือมื้อนี้ อันนี้มันตายพายมันหัก
จักมื้ออยู่มาหดน้ำให้เพิ่น ว่าฝนสิตกก็บ่ตก นั่นมันว่าหน่วยรีบ
ๆ เออ ตายพาย สุกกะหวานคือเก่าอยู่เด้ล่ะ เคยเอาไปกินอยู่ กล้วยแล้งก็ถือว่าไคแน่อยู่ดอกจ้ะ อุ้ย งูหน่อยลงมานำ งู พุ้น ลงไปพุ้นละ
งูหยังล่ะ
จาก เครือนี่งามกว่าหมู่อยู่จ้ะ ลิ้นจี่ นพ.1 ต้นงามสมบูรณ์ดีแฮง ปีนี้เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่จับ มันหนาวบ่โดน บ่ได้ใส่สารอิหยังเลยจ้ะ ให้เพิ่นต้นใหญ่กว่านี้ก่อน ฝั่งนี้สามต้นงามอยู่จ้ะ
เออ ยังเครือใหญ่เหมือนเดิม
เครือนี้ก็งามอยู่จ้ะ หน่วยงามอยู่ แต่ว่าก็บ่หลายหวี
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกหวี สิได้เอารถไถละออกมาใส่ให้ลูกออกมาฮับ มันหลายเครืออยู่จ้ะ พุ้นข้างทาง ฝั่งนี้ก็มี น้ำบ่พอ แล้งคักจ้ะปีนี้ กล้วยหลายปีแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เครือบ่ใหญ่บ่ยาวจ้า ยามแล้งก็บ่เต็มดีปานใด เอามาฮอดบ้านแล้วจ้า พ่อค้าเพิ่นก็มารับฮอดเฮือนเลยจ้ะ เพิ่นซื้อเป็นหวีจ้า หวีละ 10 15 20 ก็ตามขนาดจ้ะ กล้วยสองสวนจ้ะพี่น้อง ได้เต็มรถจ้ะ รับเงินจ้า ได้เงิน 780 บาทจ้า มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้า